พระศิวะในคติความเชื่อ มิได้เป็นเพียงเทพผู้ทำลาย แต่ทรงเป็นพลังที่แปรเปลี่ยนจิตมนุษย์จากความมืดสู่ความสว่าง การทำลายของพระองค์ไม่ใช่การทำลายโลกภายนอก แต่คือการทำลายกิเลส ความยึดมั่น และความหลงผิดที่เกาะกินอยู่ภายในใจมนุษย์ทุกผู้คน การภาวนาระลึกถึงพระศิวะจึงเป็นการปลุกจิตให้เผชิญความจริงอย่างไม่หวั่นไหว เห็นความเป็นไปของสรรพสิ่งว่า สิ่งใดเกิดขึ้น ย่อมดับลง สิ่งใดผูกพัน ย่อมสลายหายไป แต่สิ่งที่เหลืออยู่ คือจิตที่สงบ สะอาด และบริสุทธิ์ เมื่อผู้ศรัทธาภาวนาอย่างตั้งมั่น ความดุดันแห่งพระศิวะกลับกลายเป็นพลังแห่งความเมตตาอันลึกซึ้ง เตือนใจให้ไม่หลงเพียงความดีที่เปลือกนอก หากแต่ฝึกสติปัญญาเพื่อเข้าถึงความดีที่แท้จริง ความดีที่ไม่ขึ้นอยู่กับโลก ไม่ขึ้นอยู่กับการยกย่องหรือนินทา แต่คือความดีที่เกิดจากการละวางตนเอง และปลดปล่อยอัตตาออกไปจนหมดสิ้น ผู้ที่ภาวนาเช่นนี้จะสัมผัสได้ว่า ความเงียบในจิตใจไม่ใช่ความว่างเปล่า แต่เต็มไปด้วยรัศมีแห่งศรัทธา และเพียรพยายามที่สืบต่อมาจากอดีต รัศมีนี้เองที่ทำให้จิตไม่หวั่นไหวต่อโลก เปลี่ยนความวุ่นวายให้กลายเป็นความสงบ เปลี่ยนความหลงใหลให้กลายเป็นความรู้เท่าทัน เปลี่ยนความยึดมั่นให้กลายเป็นการปลดปล่อย
และในเส้นทางแห่งศรัทธานี้ มีวัวนนทิคู่บารมีผู้ดูแล เป็นสัญลักษณ์แห่งความซื่อสัตย์ อดทน และมั่นคง คอยค้ำจุนให้ผู้ศรัทธาไม่หวั่นไหวต่อโลก เป็นแรงคอยประคองให้จิตยังคงมั่นคงในธรรม ดังนั้น งานวาดลายเส้นพระศิวะที่เกิดขึ้นด้วยใจศรัทธา จึงไม่ใช่เพียงงานศิลป์ หากแต่เป็นการเชื่อมบารมีให้ปรากฏเป็นรูปธรรม ทุกเส้นสายคือการสื่อถึงคุณธรรมและพลังที่พระองค์ได้บำเพ็ญมา งานวาดจึงเป็นทั้งการบูชา และเป็นสะพานเชื่อมใจผู้ศรัทธาเข้าสู่ความสงบและปัญญาที่แท้จริง